ปีหน้า หาย ปีหน้าเป็นนักเตะผู้หญิงที่เก่งมากในภาคนี้ กักโบคาวะ เวียดแม่งต้องเวียดดิ เอ้ย เหมือนจริงเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพูดถึง PS5 ถ้าใคร จำได้นะ ผมเคยไลฟ์เรื่อง PS5 ไปวันแรกที่ผมได้อะน่าจะเป็นคนต้นๆเลยนะเว้ยของประเทศเลยนะตอนนั้นนะเพราะว่าแบบเรามานี่คือแบบส่งปุ๊บได้ปุ๊บเล่นเลย แล้วตอนนั้นผมก็เคยบอกไปแล้วว่าของมันหายากมาก พอมันหายากแบบนี้คนก็จะอยากได้กันเยอะมาก เพราะว่าทุกคนอะนะพูดถึง Sony PlayStation อะยังไงก็เป็นของที่ผู้ชายทั้งโลกอยากได้อะเคยดูคลิปป่ะที่แบบมันเป็นรูปแบบมีลูกสาวมีลูกชายอะแล้วแบบพ่อพาลูกสาวไปก็คือเหมือนเป็นตุ๊กตามินู่มินี่แล้วแบบพ่อกับลูกชายที่เดินลงมาสวนกันตรงบันไดเลื่อนอะถือ เพลย์ 5 แล้วพ่ออีกคนนึงอิจฉา feel นั้นอะตอนนี้มีรุ่น original ใช่ไหมมีรุ่น Slim แล้วก็มีรุ่น Pro นะครับตอนนี้หาไม่ยากแล้วท่านผู้ชมซื้อได้แล้วนะครับแล้วผมขอบอกเลยว่าราคาดีมากๆท่านผู้ชมครับตอนนี้มีโปรลดแรงมากนะครับ11 11นะครับลดทันทีเลยนะ 3,600 บาทโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยแพงกว่าเดิมอีกอะตอนนี้เขาลดให้ท่านผู้ชมเลย 3,600 บาทนะครับทุกรุ่นเลยครับท่านผู้ชมรุ่น Pro ด้วยถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะส่วนตัวผมอะถ้าผมต้องแนะนำนะจริงๆท่านผู้ชมถ้าสมมติแบบทีวีเราไม่ได้ใช้ เฮิร์ตซ์ที่สูงแบบไม่ได้เป็นแบบ120 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยผมก็แนะนำใช้ตัวธรรมดาก็ได้หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้อยากเล่น 4K ใน frame rate ที่สูงผมก็แนะนำตัวธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำรุ่น Pro เพราะว่ารุ่น Pro ไม่ได้มีดีแค่120 เฟรมนะในบางเกมนะครับแต่ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมคือปกติแล้วเนี่ยทาง PlayStation เขาจะมีอยู่2โหมดโหมดแรกคือ performance mode อีกโหมดหนึ่งก็คือ quality mode แล้วกันก็คือให้ภาพสวยคราวนี้บางทีอ่ะเราเล่นเกมอ่ะสมมติว่าผมเล่น Black Myth Wukong แล้วกันผมอยากให้ภาพสวยที่สุดเพราะว่าเราเล่นเกม single player ก็คือเล่นเกมคนเดียวอ่ะเราไม่ได้มานั่งเล่นเกมกับเพื่อนหรือว่าเล่นเกมออนไลน์ที่เราจะต้องใช้การตอบสนองที่ดีเพราะเราเล่นอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับเราต้องการเสพภาพแล้วก็กราฟิกได้เต็มที่ท่านผู้ชมก็ตัดสินใจที่จะเลือก quality mode frame rate เนี่ยก็จะน้อยลงมาหน่อยเพื่อแลกกับ quality ที่สวยขึ้นภาพคมชัดขึ้นสีสดขึ้นกราฟิกชัดเจนขึ้น detail ในหญ้าในผมในภูเขาใน background effect ของกระสุนของเศษระเบิดของการฟันดาบอะไรมันจะชัดขึ้นมันจะสวยขึ้นแต่ว่า frame rate จะน้อยลงอาจจะเป็น30 เฟรมอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมเล่นเกมอย่าง Battlefield 6 NBA 2K26 หรือว่า FC26 เงี้ยท่านผู้ชมต้องการ frame rate ที่เร็วขึ้นท่านผู้ชมก็จะไปเลือก performance mode ภาพเนี่ยทาง PlayStation ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำดีจริงเพราะว่าถึงแม้คุณเล่น performance mode อ่ะคุณภาพของภาพที่คุณเห็นอ่ะมันไม่ได้ด้อยลงมากจนที่คุณเห็นได้ชัดต้องเอาภาพมา compare กันเหมือนเปิด2เครื่องเอาภาพมาแบบอยู่ติดกันแล้ว compare กันว่าโอเคอันเนี้ยคือ performance mode อันนี้คือ quality mode แล้วมาดูกันท่านผู้ชมบางทีดูเอาตรงๆนะผมดูผมยังแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแต่ การที่คุณเอาภาพที่อาจจะด้อยลงมานิดนึง แต่คุณได้ performance ที่เร็วขึ้นก็คือ frame rate เยอะเร็วขึ้น ภาพไหลลื่นขึ้น frame rate ที่ drop ก็น้อยลงนะครับ กลายเป็นว่าคุณอาจจะเล่นใน 60 เฟรม นี่ผมยกตัวอย่างนะ จริงๆ มันอาจจะบางทีแบบมันมีเหวี่ยงบ้าง แต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกัน ถ้า quality mode ท่านผู้ชมจะภาพคมชัดสวยงามมากขึ้นเอฟเฟกต์ดีขึ้น กราฟิกสุดยอด แต่คุณอาจจะเล่นแบบ 30 เฟรม แต่ถ้าสมมติคุณเลือก performance mode ในเกมที่เป็น multiplayer หรือเกมที่คุณเล่นที่ต้องแข่งขันกันนะคุณเลือก performance mode เพื่อให้ภาพเนี่ยอาจจะไม่ต้องสวยคมแบบเอฟเฟกต์ดีเท่ากับ quality mode แต่ว่าคุณได้ frame rate เป็น 60 เฟรม อันนี้คือ PS5 ทั่วไป PS5 Pro อ่ะผมชอบตรงที่เขาให้เราเล่น enhance mode ก็คือ quality mode อะแต่ frame rate ได้เหมือน performance mode ก็คือถ้าผู้ชมเลือกเอาภาพสวยสุดเลย frame rate ก็จะได้เท่ากับ performance mode โดยรวมนะครับ แล้วแต่เกมด้วย แต่ส่วนมากก็คือท่านผู้ชมไม่ต้องมานั่งเลือกแล้วว่ากูอยากจะเล่น performance mode เพื่อเอา frame rate หรือว่าจะเล่น quality mode เพื่อเอาคุณภาพภาพ ถ้าคุณเล่นบน PS5 Pro นะครับ แล้วเล่นเกมที่ถูก enhance มาให้เล่นกับ PS5 Pro อ่ะท่านผู้ชมจะได้ทั้งสองเลย ก็คือภาพที่สวยใน frame rate ที่เร็วนะครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากเล่นเกมภาพคมชัดสุดและ frame rate ด้วยสุดไปเลยเลือก PS5 Pro แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมอาจจะแบบอยากแค่เล่นเกมไม่ได้ซีเรียสมาก แล้วก็จอที่บ้านเป็น Full HD อยู่ก็เลือก PS5 ธรรมดาเลยนะครับ เพราะยังไงคุณก็จะได้ทั้งภาพที่คมชัดสุดที่หน้าจอคุณ display ได้กับท่านผู้ชมก็จะได้ performance ที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะ ซื้อเครื่องแล้วต้องซื้อเกมใช่ไหมเกมตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่ 690 บาทเองท่านผู้ชม แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับลดสูงสุดถึง 23%อย่างจอย DualSense นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 2,090 บาทเองท่านผู้ชม ยังมีพวกชุดหูฟังไร้สาย รวมถึงเกมดังๆ อย่าง God of War Ragnarok นะครับ Spider-Man 2 Gran Turismo 7 แนะนำให้เล่นเลยนะครับ สนุกมาก ก็ลดสูงสุดถึง 70%ท่านผู้ชม คุ้มอ่ะ ทั้งหมดนี้มีตั้งแต่ 31 ตุลาคมนะครับ ถึง 13 พฤศจิกายนเท่านั้นนะท่านผู้ชม ไปจัดกันได้ที่ Sony Store นะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่น FC 26 นะครับ FC 26 เนี่ย ตอนนี้เขาเพิ่งออก patch ใหม่มานะครับ มาทำให้คนที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นเล่นง่ายขึ้นนะครับ เล่นเกมรับไม่ได้ มาเล่นแล้วมันก็จะแบบช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบ patch ใหม่สักเท่าไหร่เลย มันบังคับให้ผมต้องเล่น press แล้วผมไม่ชอบเล่น press เนี่ยผมต้องเอาแบบแผงหลังวิ่งขึ้นมาถึง 92 อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นผมอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพนะครับ ผมไม่ได้เล่นออนไลน์นะ เพราะถ้าผมเล่นออนไลน์แล้วมันจะใช้เวลานานอยู่แล้วผมจะไม่มีสมาธิคุยกับท่านผู้ชมไง ถูกไหม
จริงจัง gaming นะ
จริงจัง gaming อ่ะผมอ่ะทำแผนก่อน ผมไม่ชอบเล่น 4-5-1 ผมชอบเล่นแผนนี้ มาเดี๋ยวไป Squad Battle ก็ได้ แล้วก็มีจอย DualSense Edge อ่ะเขามีขายไหม
มีนะพี่ตอนนี้มีทุกอ c เซสซอรี่
นี่ผมให้ดูจอย DualSense Edge ผม นี่คือจอยที่ดีมาก เป็นจอย Pro ของ PS5 นะครับ PS5 อ่ะเขาจะมีกล่องแบบนี้มาให้เรา นี่กล่องพกพาเผื่อเราไปเล่นเกมบ้านเพื่อนไม่อยากใช้จอยที่มันเลอะขนมของเพื่อน นี่คือ DualSense ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่คือ DualSense Edge นะครับ ดูเหมือนกันใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดดีคือเราทำอย่างนี้ได้ เปลี่ยนได้ เราต้องการปุ่มให้มันเป็นปุ่มที่เป็นหลังเต่าขึ้นมาก็ได้ เพื่อให้การเล็งดีขึ้น แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็เล่นได้ละก็จะเล็ง sniper อะไรเงี้ยเล็งง่ายขึ้น แล้วเราก็ถอด แล้วบางคนจอยอ่ะชอบเหมือนแบบเดินเองฮะอันนี้ไม่ต้องห่วง เพราะถ้าผู้ชมแกะไอ้ตรงนี้ออกมาได้เลย หยิบไอ้ตัวประมวลแอนะล็อกซ้ายออกมาแล้วเปลี่ยนอันใหม่ได้เลย ก็ไปซื้อแค่อันใหม่มาใส่ได้เลย แล้วที่สำคัญถ้าจอย DualSense ซึ่งเป็นจอยที่ดีมากสำหรับผมเป็นจอยโปรดผมเลยนะ DualSense ธรรมดา polling rate ของ DualSense ธรรมดาคือ 250 Hz ก็คือเขาจะประมวลข้อมูลในความเร็ว 250 Hz เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเล่นเกมแบบเกมยิงอยากชนะเขาเกมบอลอยากชนะเขาอยากจะได้การตอบสนองของ Input lag ที่น้อยที่สุดนะครับอยากให้ตอบสนองเร็วที่สุดเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเสียบสายเข้าอันนี้แล้วก็ไปเลือก USB ใน Play 5 นะครับการตอบสนองของจอยจะเร็วขึ้นปกติคนที่เล่น Competitive Gaming เขาจะทำกันแต่ถ้าท่านผู้ชมใช้ DualSense Edge นะครับ 1,000 polling rate อันนี้เร็วมากนะครับทำให้การตอบสนองดีมากจะเสียบสายก็ได้จะไม่เสียบสายก็ได้นะครับแล้วก็ทำมาโครได้อย่างเช่นท่านผู้ชมอยากให้ปุ่มข้างล่างเป็นปุ่มยิงปุ่มใช้ player lock หรือปุ่มอะไรก็ได้เขาก็จะมีอย่างเงี้ยมาให้ท่านผู้ชมใส่อย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมเนี่ยแล้วพอผมจะใช้ผมก็กดปุ่มตรงนี้ได้สมมุติเราจะยิงเสร็จปั๊บเรากดเล็งยิงแทนที่เราเล็งอยู่แล้วต้องกระโดดต้องกดนี้ไม่ต้องนี้เราเล็งแล้วกระโดดได้เลยพอเรากดอย่างนี้แล้วก็ถอดออกได้ถ้าไม่ใช้อย่างเงี้ยนี่เป็นแม่เหล็กนะครับปกติแล้วนะครับ DualSense Edge เนี่ยราคาเต็ม 7,000 กว่าบาทตอนนี้ลดเหลือ 6,790 บาทเองท่านผู้ชมที่สำคัญเลยครับจอย DualSense ปกติอ่ะก็ดีมากแล้วนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับปกติ 2,590 บาทตอนนี้เหลือ 2,090 บาทลดไป 500ท่านผู้ชมคุ้มมากๆนะครับซื้อมาเก็บไว้หลายๆจอยก็ได้นะครับมีหลายสีด้วยนะ ปีหน้า หาย ปีหน้าเป็นนักเตะผู้หญิงที่เก่งมากในภาคนี้ กักโบเข้าวะ เอ้ยเหมือนจริงเลย กักโป นึกว่าหายแล้วกักโบ เวียดแม่งต้องเวียดดิ แคมเปญ 11.11 Power Deal นะครับลดราคาครั้งใหญ่ของ PlayStation เลยนะท่านผู้ชมทั้งเครื่องเกมอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็เกมต่างๆอีกเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูอีกปีที่แล้วเองมั้งคนยังหา PS5 กันอยู่เลยแล้วก็หากันยากราคา resale ก็แพงเนี่ยทุกวันนี้ราคาดีมากแถมมีรุ่นใหม่เป็น PS5 Pro แล้วนะครับตอนนี้เขาลดให้แล้วนะครับต้องไปจัดแล้วยิ่ง PS5 Slim นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 12,090 บาทเองท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมอย่างเกม FC26 เนี่ยผมว่าภาคเนี้ยเขาทำดีนะเขาทำสนุกมากแล้วผมรู้สึกว่ามีนักเตะหลายๆแบบให้เราใช้ด้วยภาคนี้ Ultimate Team ดีมากแล้วก็ มี Pro Club ด้วย ทุกวันนี้เขาเรียกคลับเฉยๆแล้ว ปกติ Pro Club อ่ะส่วนมากใครมาก็จะมานั่งทำตัวมั่วซั่ววันนี้อยากเล่นกองหน้าก็ไปทำ stat กองหน้ามา จะไปเปลี่ยนไปเล่นกองหลังก็ต้องทำ stat ก็คือเป็น re-stat มาเป็นกองหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ไม่ได้นะ ทุกวันนี้ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะ ทุกวันนี้ลองเลือกเป็นเหมือนการ์ดเลย แล้วก็เลือกว่านักเตะคนนี้อย่างเราอยากจะเป็นอะไร เราอยากจะเป็นตำแหน่งอะไร เราอยากจะเป็นเหมือนเป็นปีกหรือจะเป็นกองหน้าหรือเป็นกองกลางตัวรับ นอกจากนั้นนะเขายังมีเหมือนตัวตำนานจริง ๆ มาให้เป็นแบบ template ให้เราด้วยอย่างเช่น อยากเป็นกองหน้าอยากเป็นเหมือนใคร R9 เมียแฮมหรือถ้าอยากเป็นปีกอยากเป็นเหมือนใครแบบฮาซาไหมแบบการเบลไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีให้เรามาเลือกนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันทำให้เกมอะ refresh มากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นนะครับ ส่วนโหมด Manager ภาคนี้เขาก็ทำใหม่มาดีมาก และที่สำคัญของ FC26 เนี่ยที่ผมชอบนะเขามีอันนี้ปกติแล้วเนี่ยเกม FC อ่ะจะเป็นเกมที่เอาไปทำเป็น e-sport พอเป็น e-sport เสร็จปั๊บเนี่ยคุณสมบัติอย่างแรกเลยของ e-sport ทุกเกมนะจะต้องมีความรู้สึกว่าทำแบบนี้เหมือนกันผลที่ได้รับออกมาควรจะเป็นแบบนี้ อย่างเช่น ยิงตรงหัว headshot ก็ควรจะนัดเดียวตายยกตัวอย่างละ2นัดตายอะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนยิงทีนึงตรงหัวตาย อีกคนนึงมายิงไม่ตายปืนเดียวกันระยะเท่ากันเงี้ยมันถือว่าเป็นเกม e-sport ที่ไม่ได้ เพราะว่าเกม e-sport ต้องเป๊ะใช่ไหมทาง EAFC เนี่ยเขาโดนติเรื่องนี้มาเยอะมากว่าบางทีแบบเข้าแย่งบอลเป๊ะยังไงก็โดนแต่บอลเด้งกลับไปที่คู่ต่อสู้อะไรเงี้ยบ่อยมากเขาก็เลยทำเกมออกมา เพราะว่าจริง ๆ แล้วทาง EA เขาเคยบอกว่าเนี่ยที่ทำมามันเป็นเกม e-sport ก็จริง แต่มันก็ต้องเกมเหมือนจริงด้วย เขาพยายามทำให้มันสมจริง เขาก็เลยต้องทำสองอย่างก็คืออยากทำให้เป็น e-sport ผสมกับอยากทำให้มันสมจริง แต่พอเป็นแบบเนี้ยการที่มันสมจริงอะก็ต้องเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะว่าทำอะไรเหมือนกันแต่บางทีผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาเหมือนกันเป๊ะอะอันนี้คือเรื่องปกติ ภาคเนี้ยเขาเลยแก้เขาเลยมี 2 โหมดให้ท่านผู้ชมเลือก ว่าจะเป็นแบบ realism mode ก็คือโหมดสมจริงเลยท่านผู้ชมไปเล่นแบบคนเดียว หรือเล่นแบบ single player หรือเล่น manager หรือเล่นอะไรจะเป็นโหมด realism mode ก็คือพยายามทำให้ฟิสิกส์ทุกอย่างเหมือนจริงที่สุด แล้วก็จะมี competitive mode ก็คือการเล่นเนี่ย gameplay จะแยกกันจะกลายเป็นว่าโอเค competitive mode จะเป็นแบบ e-sport มากขึ้นนะอันนี้ผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากของเขานะครับ ลองดูนะท่านผู้ชมผมว่าสนุกมาก ผมว่าท่านผู้ชมชอบแหละเกมนี้แล้วก็ยังมีหลาย ๆ เกมอีกนะท่านผู้ชม Death Stranding 2 นะครับ เกมที่ฮิเดโอะโคจิมะทำหลังจากออกมาจากโคนามินะครับก็ดี
ใครยิงชนเสา
กากโป สรุปนะครับท่านผู้ชม Play 5 Slim เริ่มต้นที่ 12,090 นะครับ แล้วก็ Joy DualSense นะครับเริ่มต้นแค่ 2,090 บาท แล้วก็เกมต่าง ๆ นะครับลดสูงสุดถึง 70%เลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะท่านผู้ชมใครยังไม่มี Play 5 นะรีบไปจัดเลยนะครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำได้กับครอบครัวด้วยนะครับ แล้วเล่นคนเดียวมันมีความสุขกับเครื่อง Play 5 ได้เยอะมากท่านผู้ชมเชื่อผมนะครับ แล้วก็ใครที่มีแล้วนะครับ อย่าลืมนะไปจัดเกมที่ยังไม่มีนะครับเขาลดเยอะมากนะครับถึง 70%เลยแล้วก็ Joy DualSense นะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ DualSense Edge ก็ลดจาก 7,000 กว่าเหลือแค่ 6,000 กว่าเองนะครับ PlayStation 11 11 Power Deal นะครับ ทั้งหมดนี้มีตั้งแต่วันที่ 31 ตุลานะครับ ถึง 13 พฤศจิกายนนะครับ ไปจัดกันได้ที่ Sony Store นะครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ